เคยลองนึกภาพกันไหมครับว่า ถ้าเพื่อนบ้านที่ดูแสนดี คนที่เราอาจจะทักทายกันทุกวัน แท้จริงแล้วคือฆาตกรต่อเนื่อง ที่ซ่อนศพเหยื่อเอาไว้ในบ้านของเขาเอง นี่คือเรื่องจริงที่น่าสะพรึงกลัวของจอห์นคริสตี้และบ้านเลขที่ สิบ ที่จะเปลี่ยนมุมมองเกี่ยวกับคำว่าเพื่อนบ้านไปตลอดกาลเลยครับ คือในย่านนัตติงฮิลที่ดูเหมือนจะสงบสุขเนี่ยนะครับ มันมีบ้านอยู่หลังหนึ่งที่มองจากข้างนอกก็ธรรมดามาก แต่ใครจะไปรู้ล่ะครับว่าเบื้องหลังกำแพงอิฐเก่าๆของบ้านเลขที่ สิบ เนี่ย มันคือสุสานดีๆ นี่เอง ที่เก็บเรื่องราวโศกนาฏกรรมสุดสยองเอาไว้ แปด ครับ แปด ชีวิตที่ต้องมาจบลงในบ้านหลังนี้ แล้วทั้งหมดเนี่ยเป็นฝีมือของคนคนเดียว ที่มันน่าเศร้าไปกว่านั้นก็คือหนึ่งในนั้นคือภรรยาของเขาเอง และที่น่าสลดใจมากก็คือ มีทารกตัวน้อยๆ อีกคนหนึ่งด้วย แล้วอะไรล่ะที่มันซ่อนอยู่ในบ้านหลังนี้มาเป็น สิบ สิบ ปีคำตอบที่มันน่ากลัวมากๆเนี่ยนะครับกำลังจะถูกเปิดเผยออกมาในเดือนมีนาคมปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบสาม ก็คือตอนที่ผู้เช่าคนใหม่เขาย้ายเข้ามา แล้วสิ่งที่เขาไปเจอเนี่ยแหละ จะกลายเป็นจุดเริ่มต้นของการคลี่คลายคดีฆาตกรรมที่ โอ้โห ช็อกคนทั้งประเทศเลย เรื่องทั้งหมดมันเริ่มจากเสียงครับ เสียงที่มันฟังดูกลวงกลวงๆตอนที่ผู้เช่าคนใหม่ คุณเบริสฟอร์ดบราวน์ลองเคาะผนังห้องครัวดู ความสงสัยนี่แหละครับ ที่ทำให้เขาลองลอกวอลเปเปอร์ออก แล้วภาพที่เขาเห็นตรงหน้าเนี่ย มันคือฝันร้ายชัดๆ คือมีศพผู้หญิงสามคนถูกยัดเอาไว้ในช่องลับหลังกำแพงนั่นเอง แต่เรื่องสยองมันยังไม่จบแค่นั้นนะครับ ตำรวจเข้ามาตรวจแล้วก็เจออีก ศพภรรยาของคริสตี้เองถูกซ่อนอยู่ใต้พื้นห้องนั่งเล่น แล้วก็ยังมีโครงกระดูกอีกสองร่างในสวนหลังบ้าน แต่ที่มันน่าขยะแขยงที่สุดเลย ก็คือของที่ระลึกของมันนะครับ เป็นกระป๋องที่ข้างในเนี่ยเก็บขนหัวหน่าวของเหยื่อเอาไว้ ซึ่งมันเป็นหลักฐานที่บ่งบอกถึงจิตใจที่มันบิดเบี้ยวของฆาตกรคนนี้ได้เป็นอย่างดี จอห์นคริสตี้ อะไรกันแน่ที่มันหล่อหลอมให้ผู้ชายที่ดูธรรมดาธรรมดาคนหนึ่ง กลายเป็นปีศาจร้ายในคราบมนุษย์ไปได้ เราคงต้องย้อนกลับไปดูอดีตที่มันมืดมนของจอห์นคริสตี้กันหน่อยครับ เพื่อจะหาคำตอบ คือภาพลักษณ์ภายนอกกับตัวตนข้างในของเขาเนี่ย มันต่างกันคนละขั้วเลยครับ ซึ่งเนี่ยแหละคือรอยร้าวแรกที่นำไปสู่โศกนาฏกรรม ความรู้สึกโดดเดี่ยว การถูกรังแก แล้วก็ความหลงใหลในความตายแบบแปลกๆ ทั้งหมดเนี้ยมันเหมือนกับการค่อยๆบ่มเพาะเมล็ดพันธุ์ของความชั่วร้ายในใจของเขา คำพูดไม่กี่คำเนี่ยมันทำลายชีวิตคนได้เลยนะครับ ไอฉายาไอทำไม่ได้ ที่เพื่อนล้อเขาเรื่องความล้มเหลวทางเพศตอนวัยรุ่นเนี่ย มันกลายเป็นแผลเป็นที่ฝังลึกในใจของคริสตี้ไปเลย แล้วมันก็เปลี่ยนความอับอายให้กลายเป็นความแค้นที่รอวันสะสาง มันน่าตลกดีนะครับ ที่ในช่วงเวลาที่บ้านเมืองกำลังวุ่นวายจากสงครามเนี่ย ผู้ชายที่มีประวัติอาชญากรรม กลับได้มาสวมเครื่องแบบตำรวจซะงั้น อำนาจที่อยู่ในมือของเขาเนี่ยไม่ได้ถูกใช้เพื่อปกป้องคนอื่นเลยครับ แต่ถูกใช้เพื่อสนองความต้องการด้านมืดของตัวเองล้วนๆ และเมื่ออำนาจกับความแค้นมันมาเจอกัน ปีศาจในตัวของคริสตี้ก็ตื่นขึ้นมาอย่างเต็มตัว และวิธีการฆ่าที่มันน่าสยดสยอง เป็นเอกลักษณ์ของเขาก็กำเนิดขึ้นมาครับ นี่คือขั้นตอนการฆ่าที่ถูกวางแผนมาอย่างดี แล้วก็เลือดเย็นมากๆ ทุกอย่างเป็นไปตามสเต็ปเลยครับ ตั้งแต่ล่อลวง รมแก๊ส ล่วงละเมิด แล้วก็ฆ่า มันเหมือนเป็นพิธีกรรมที่น่ากลัวที่เขาทำซ้ำแล้วซ้ำอีก กับเหยื่ออย่างรูเฟิร์สแล้วก็มิเรียลอีดี และนี่ก็มาถึงบทที่ต้องบอกว่าน่าเศร้าที่สุดของเรื่องนี้แล้วครับ บทที่ความชั่วร้ายของคนคนหนึ่งมันไปทำลายชีวิตของคนบริสุทธิ์ แล้วก็ยังเผยให้เห็นถึงรอยร้าวของกระบวนการยุติธรรมอีกด้วย ลองนึกถึงครอบครัวอีแวนส์นะครับ เป็นคู่รักหนุ่มสาวที่เพิ่งจะเริ่มต้นสร้างครอบครัวกัน แต่ด้วยความลำบากแล้วก็ความจนตรอก มันพาให้พวกเขาต้องตัดสินใจทำอะไรที่น่าเศร้า แล้วก็เป็นการเปิดประตูให้ปีศาจก้าวเข้ามาในชีวิตของพวกเขาโดยไม่รู้ตัว ในช่วงเวลาที่เบอร์ลินต้องการความช่วยเหลือมากที่สุด คริสตี้ก็ยื่นมือเข้ามา แต่ไม่ได้มาในฐานะเพื่อนบ้านที่ดีนะครับ แต่มาในฐานะของนักล่าที่เห็นเหยื่อกำลังอ่อนแอ เขาหักหลังความไว้ใจของเธอด้วยวิธีที่มันโหดร้ายที่สุดเท่าที่จะนึกออกเลย ภาพนี้เนี่ยมันคือความอายุติธรรมที่ชัดเจนมากเลยครับ ฝั่งหนึ่งคือชายผู้บริสุทธิ์ที่กำลังสติแตก สับสนแล้วก็กลัว แต่อีกฝั่งคือฆาตกรตัวจริงที่สวมหน้ากากเป็นเพื่อนบ้านแสนดีคำโกหกที่แนบเนียนของคริสตี้มันกลายเป็นความจริงในสายตาของกฎหมายไปซะงั้น แล้วที่เลวร้ายที่สุดคือ เขายังโยนความผิดฐานฆ่าหนูน้อยเจอราดีนให้ทิโมธีรับไปด้วย ปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ เป็นปีที่ชายผู้บริสุทธิ์คนหนึ่งต้องตายครับ ทิโมธี อีแวนส์ถูกแขวนคอจากความผิดที่เขาไม่ได้ก่อ แล้วความตายของเขาเนี่ยก็กลายเป็นตราบาปที่ลบไม่ออกในประวัติศาสตร์กฎหมายของอังกฤษเลย คริสตี้อาจจะคิดว่าตัวเองรอดแล้ว เป็นผู้ชนะ แต่เขาไม่รู้เลยครับว่า การฆ่าอย่างบ้าคลั่งของเขาต่อจากนี้ มันคือการขุดหลุมฝังตัวเองชัดๆ จุดจบของเขามันใกล้เข้ามาแล้ว ความบ้าของคริสตี้มันมาถึงจุดพีคเลยครับ เขาฆ่ากระทั่งภรรยาตัวเอง แล้วก็ฆ่าผู้หญิงอีก สาม คนตามไปติดๆในเวลาแค่ สาม เดือน การกระทำที่ไม่ยั้งคิดเนี่ยแหละครับ ที่กลายเป็นจุดเริ่มต้นของจุดจบของเขา จากโศกนาฏกรรมในครั้งนั้น มันนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่เลยนะครับ คือความตายของทิโมธี อีแวนส์เนี่ย มันเหมือนไปปลุกสังคมให้ตื่นขึ้นมา แล้วก็เริ่มตั้งคำถามกับโทษประหารชีวิต จนสุดท้ายก็นำไปสู่การยกเลิกในที่สุด นี่คือมรดกที่เกิดจากความผิดพลาดของกระบวนการยุติธรรมแท้ๆ เรื่องราวทั้งหมดนี้มันก็ทิ้งคำถามสำคัญไว้ให้เราได้คิดกันนะครับ ว่าความยุติธรรมที่มันมาช้าเกินไปเนี่ย เรายังจะเรียกมันว่าเป็นความยุติธรรมได้อยู่หรือเปล่า แล้วเราจะทำยังไงกันดี เพื่อไม่ให้เรื่องเศร้าแบบนี้มันเกิดขึ้นซ้ำอีก แล้วทุกคนล่ะครับ คิดเห็นยังไงกับเรื่องนี้บ้าง ลองมาแชร์ความคิดเห็นกันได้เลยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามช่องจารย์ฑูรย์เล่าลี้ลับของเราด้วยนะครับ แล้วก็ช่วยแชร์เรื่องนี้ต่อไปให้เพื่อนๆที่ชอบเรื่องราวลี้ลับ สยดสยองได้ดูกันด้วยอ้อแล้วก็ยังสามารถสนับสนุนช่องได้ง่าย ๆนะครับ แค่ลองกดส่งสินค้า